สนามบินที่ยุ่งที่สุดในโลกไม่เพียงแต่เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของเมืองนั้นๆด้วย ในอันดับที่ 1 คือ สนามบินฮาร์ตสฟิลด์แจ็กสันในแอตแลนตา สหรัฐอเมริกา ที่มีผู้โดยสารมากกว่า 117 ล้านคนต่อปี ซึ่งเป็นทางเชื่อมการเดินทางทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ อันดับที่ 2 คือ สนามบินแดนฟง ในปักกิ่ง ซึ่งเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีการเติบโตอย่างรวดเร็ว สร้างความสะดวกสบายให้กับสายการบินจำนวนมาก อันดับที่ 3 คือ สนามบินลอสแอนเจลิส ที่เป็นศูนย์กลางการบินที่สำคัญเชื่อมต่อกับเอเชียและยุโรป นอกจากนี้ยังมีสนามบินชาร์ลเดอโกลในปารีสที่เป็นประตูสู่ยุโรป สนามบินฮีทโธรว์ในลอนดอนที่มีผู้โดยสารจากทั่วโลก และสนามบินโอแฮร์ในชิคาโกที่รับผู้โดยสารมากมายทุกวัน แม้ว่าสนามบินเหล่านี้จะมีความยุ่งเหยิง แต่ก็เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกมารวมตัวกัน สื่อสารและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ทำให้แต่ละเที่ยวบินเป็นเหมือนการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดในโลกกว้างใหญ่นี้